ถ้าคุณคือหนึ่งในนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร ขอบอกว่าวันนี้เรามีโครงการดีๆมาฝากกันค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่า ศูนย์บริหารจัดการวิชาศึกษาทั่วไปและพัฒนาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ หรือ g&E Center มหาวิทยาลัยของเรา มีโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และกระตุ้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในระดับสากล ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรโดยเฉพาะ โดยวันนี้เราพามาทำความรู้จักกับโครงการที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเรากันค่ะ เริ่มกันด้วยโครงการที่ 1 โครงการทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Promoting SU Student English Skill in the 21st Century โดยแบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมด้วยกันค่ะ กิจกรรมที่ 1 ภาษาอังกฤษสัญจร ซึ่งตัวกิจกรรมได้จัดขึ้นไปแล้ว ณ จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมภาษาอังกฤษสัญจร มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้นักศึกษา ได้ฝึกฟังและพูดภาษาอังกฤษ ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเชิงประวัติศาสตร์ รวมทั้งเพื่อพัฒนาความมั่นใจในการใช้ทักษะภาษาอังกฤษของนักศึกษานั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมนำเสนอภาษาอังกฤษอย่างไรให้เป็นมืออาชีพ How to make a professional presentation in English ซึ่งกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษ และจัดสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้นักศึกษาได้ใช้ทักษะการพูดภาษาอังกฤษเพื่อการนำเสนออย่างมืออาชีพค่ะ มาต่อกันที่โครงการที่ 2 นั่นก็คือโครงการ Unleash English Learners' Potential in the Digital Era หรือโครงการปลดล็อกการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัล ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ตามชื่อของมันเลยค่ะ คือเพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษในระดับสากลของนักศึกษา และเพื่อจัดสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้นักศึกษาได้ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งการเรียนรู้และพัฒนาทั้งหมดจะผ่านสื่อดิจิทัลนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เกิดจากทางมหาวิทยาลัยศิลปากรได้เล็งเห็นว่าภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางในการเข้าถึงองค์ความรู้และวิทยาการใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีความสำคัญในการประกอบอาชีพต่างๆ ในอนาคตของนักศึกษาอีกด้วย ศูนย์บริหารจัดการวิชาศึกษาทั่วไปและพัฒนาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา โดยโครงการนี้จะประกอบไปด้วย 5 กิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 Go for TOEIC กิจกรรมที่ 2 English in the News กิจกรรมที่ 3 Speak Up กิจกรรมที่ 4 Foster Your Vocabulary in English และกิจกรรมที่ 5 English Through Songs นอกจากนี้แล้วยังมีโครงการที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรจะจัดขึ้นเพื่อนักศึกษา อย่างเช่น โครงการเทคนิคพิชิตคะแนน TOEIC โครงการประกวดร้องเพลง The Voice of Christmas โครงการ Win Speak Travel Awards รุ่น 1 ที่มีรางวัลเป็นการทัศนศึกษาฟรีณประเทศสิงคโปร์ 3 วัน 2 คืนจำนวน 2 รางวัล และ Win Speak Travel Awards รุ่น 2 รับ Samsung Galaxy Tab A กันถึง 4 รางวัลเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่โครงการต่อไปกันนะคะ โครงการนี้เป็นการจัดคอร์สเรียนออนไลน์สำหรับนักศึกษา เช่น English on Air, Speak Out Loud, Basic Grammar, Essential Writing นอกจากนี้ G&E Center ยังมีการจัดคอร์สเพิ่มเติมสำหรับนักศึกษา เช่น Career Planning, Cover Letter, Resume and Interview, Perfect Pronunciation, Effective Presentation in English และอีกโครงการที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ โครงการ English Clinic ซึ่งเป็นโครงการให้คำปรึกษาในด้านการเรียนภาษาอังกฤษของนักศึกษา โดยผู้เชี่ยวชาญชาวต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการที่เรานำมาเสนอให้ฟังกันวันนี้ และต่อไปในอนาคตทาง G&E Center มหาวิทยาลัยศิลปากร จะมีโครงการที่น่าสนใจเกิดขึ้นอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักศึกษานั่นเอง นักศึกษาสามารถติดตามข่าวสารโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้ที่เพจ G&E Center silpakorn University และอย่าลืมสมัครเข้าร่วมโครงการกันเข้ามาเยอะๆนะคะ อย่างไรก็ตาม ขอให้ชาวศิลปากรทุกท่านที่รับชมอยู่ ได้ประโยชน์จากโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษที่เรานำมาเสนอให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ